โอเคสำหรับน้องที่เตรียมตัวสอบคณิต A-level อยู่ครับ เราลองมาดูโจทย์ข้อนี้กันเนาะมันคือเรื่องอะไร เรื่องลำดับเลขคณิตนะ อยู่ในเนื้อหาลำดับและอนุกรมม.6 เทอม1ครับ โอเคอ่ะโจทย์บอกว่าผลบวกของค่า x ผลบวกของค่า x เฮ้ยถ้าเกิดพี่เจษได้ยินอย่างนี้ครับผลบวกของค่า x แสดงว่าพี่เจษจะต้องเดาเลยว่า x มันน่าจะมีมากกว่า 1 ตัว เพราะมันจะต้องมีการเอามาบวกกันไงแค่เดานะแค่เดานะโอเคไหมจากนั้นเขาบอกว่าที่ทำให้ลำดับนี้ก็จะมี 3 ตัวเห็นไหมตัวที่ 1 แล้วก็ตัวที่ 2 แล้วก็ตัวที่ 3 เป็นลำดับเลขคณิต ข้อนี้นะ keyword ก็คือคำว่าเลขคณิต โอเคไหมสำหรับน้องคนไหนที่ไม่รู้จักลำดับเลขคณิตนะ ฟังพี่บีฟสั้นๆนิดหนึ่งลำดับเลขคณิตคืออย่างนี้ เลขคณิต ลำดับเลขคณิตเนี่ยมันคือลำดับลำดับหนึ่ง ที่ชื่อว่าเลขคณิต ทีนี้ลักษณะเด่นของมันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะเด็กๆดูนะ2 4 6พี่ยกตัวอย่างแบบนี้ลำดับนี้คือลำดับลำดับหนึ่งแล้วเด็กดูมันจะเพิ่มทีละเท่าไหร่บวก2บวก2แบบนี้ ไอเลข2ตัวเนี้ยเลข2ตัวเนี้ยเขาจะเรียกว่าผลต่างร่วมเด็กๆฟังคำนี้ดีๆผลต่างร่วมเนาะคำนี้เป็นคีย์ของลำดับเลขคณิตเลย เพราะฉะนั้นเด็กๆเห็นจุดเด่นมันไหมมันจะเพิ่มในจำนวนที่เท่าๆกันเห็นปะบวก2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 ตัวถัดไปพอเดาได้ไหมน่าจะเป็นอะไรบวก2เข้าไปก็กลายเป็น8เนาะ เนี่ย ทีนี้บางคนสงสัยพี่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้ไหม8 6 4 2ได้ไหมเดี๋ยวดูนะอันนี้ลบ2อันนี้ลบ2อันนี้ลบ2ได้เหมือนกันครับจะเพิ่มในจำนวนที่เท่ากันหรือว่าจะลดในจำนวนที่เท่ากันแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นลำดับเลขคณิตเนาะถ้าเกิดตามนิยามเนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยมันจะมีผลต่างร่วมเป็นค่าเดียวกันผลต่างร่วมก็คือไอ้ตรงนี้แหละ เนาะเนี่ยบวก2บวก2ลบ2ลบ2เนี่ยทีนี้พี่ขอขยายความอีกนิดนึงผลต่างร่วมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะหาได้จากหลัง นะ หลัง ลบหน้าหลังลบหน้าในที่นี้หมายถึงอะไรพจน์หลังครับลบพจน์หน้ามันจะได้คำว่าผลต่างร่วมเนาะหรือตามในหนังสือเนี่ยเขาจะใช้เป็นตัว d dog แบบนี้ให้เรารู้ไว้เลยเนาะพี่ยกตัวอย่างนี้สมมุติว่าชุดบนตรงนี้ d คืออะไร d ผลต่างร่วมก็คือ2ครับส่วนชุดล่างนี้ผลต่างร่วมคืออะไรผลต่างร่วมก็คือลบ2ครับเห็นไหมเนี่ยลบ2อันนี้บวก2แค่นี้เราก็ทำข้อนี้ได้แล้วเนาะโอเคโจทย์ให้ลำดับมา3ตัวแล้วเขาบอกเป็นลำดับเลขคณิตใช่ไหมพี่ก็นึกถึงจุดเด่นมันเลยเว้ยแสดงว่าหลังลบหน้าต้องมีค่าเท่ากับ d นั่นเองอ่ะงั้นพี่เขียนงี้ครับแสดงว่าฟ้าลบชมพูต้องมีค่าเป็น d ลบกันนะแล้วชมพูลบเขียวต้องมีค่าเป็น d dog พี่เจตตั้งสมการอย่างนี้เลยครับอันนี้ส่วนที่1เนาะก็คือนิยามส่วนที่2คืออย่างนี้ครับ พี่เจตตั้งเลยสีฟ้า2ลบ 2x ครับลบกับหน้านี่ไงหลังลบหน้าเก็ตไหมเท่ากับหลังลบหน้าของอีกชุดหนึ่งก็คือ3ลบกับชุดนี้ชมพู ลบกับเขียวครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปากกาเบอร์ลบเขียวเนาะก็คือ x กำลัง2บวก1ทีนี้เด็กเตือนนิดนึงวงเล็บอย่าลืม วงเล็บเนี้ยอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ ถ้าลืมนี่ผิดเลยนะ โอเคไหมอ่ะทีนี้พี่แจงลบเข้าไปครับได้เป็น3ลบ x กำลัง2บวกลบ1เนาะลบ1เท่ากับ 2 2ลบกับ3พี่เจก็จะได้เป็นลบ 2x ลบ3ครับ ลบ1พูดผิดทีนี้เด็กจะเห็นว่าเฮ้ยสมการนี้มันมีตัวแปร x ตัวแปรเดียวนี่หว่าแก้ได้ไหมแก้ได้ พี่เจขอจัดข้างให้ข้างหนึ่งเป็น0เนาะย้ายฝั่งขวาตรงเนี้ยมาฝั่งซ้ายหมด ก็จะได้เป็น x กำลัง2ลบ 2x เนาะฝั่งนี้มีลบ1อยู่ อันนี้3ลบกับ1เหลือ2 2พี่ย้ายไปลบกลายเป็นลบ3แบบนี้ครับเท่ากับ0เนาะจากนั้นพหุนามกำลัง2แยกเป็น2เล็บเรียนแล้วนะเรื่องจำนวนจริงเรียนแล้วนะ x กับ x แบบนี้ครับเท่ากับ0 3กับ1แบบนี้โอเคไหมตรงกลางต้องได้ลบ2มานั้นตัวนี้ต้องเป็นลบตัวนี้ต้องเป็นบวกเนาะโอเคนะเพราะฉะนั้น x ของเรามีค่าเป็น ก้อนนี้ตอบลบ1ก้อนหลังตอบ3นั่นเอง ทีนี้นี่ไงเห็นไหมเหมือนที่พี่เดาตอนแรกเลยว่า x มันจะต้องมีมากกว่า1ค่าแน่เลยเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ถามหาอะไรผลบวกของค่า x เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราก็จะได้เป็นผลบวกเนาะก็คือลบ1บวกกับ3ข้อนี้ตอบ2นั่นเองปึ๊บนี่คือคำตอบของข้อนี้ครับโอเคจบนะ ถ้าเกิดว่าเด็กชอบคลิปสั้นๆแบบนี้ครับชอบการติวแบบนี้เนาะอย่าลืมกดติดตามพี่ไว้กดถูกใจพี่ไว้นะครับมันจะได้ส่งคลิปดีๆแบบนี้ไปให้เด็กๆเนาะเด็กๆจะได้ไม่พลาดความรู้ในการเตรียมตัวสอบครับโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนถัดไปครับพี่เจษวิศวกรสอนเลขครับบ๊ายบาย